บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าวันจันทร์นะครับผม เอฟ ซี วันนี้ก็มีภารกิจต้องเดินทางไปสปป.ลาวนะครับผมแต่ช่วงเช้าก็ต้องจัดเตรียมสิ่งของก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูครับไปดูของที่จะจะไปมอบให้กับสปป.ลาวนะครับผมแต่ไม่รู้จะเอาไปหมดหรือเปล่านะรถมีแค่สองคันนะ เอฟ ซี โอ้โอ้นี่ครับผมอันนี้คือที่ไปรับเมื่อคืนนะครับผม เอฟ ซี แต่ปัญหานึงฝนตกด้วยนะครับฝนตกด้วยเอาลืมเอาลิ้นจี่กลับไปให้คุณยายเมื่อคืนนี้อยู่เหมือนเดิมเลย นี่บางส่วนครับนี่ส่วนหนึ่งนะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะมีอีกอยู่ข้างในบ้านเอสไนนะครับผมที่ เอฟ ซี ส่งมาใส่กล่องนะครับผมโอ้นี่นะครับผมอันนี้คือยังยังเอามาไม่หมดนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีที่บ้านผมอีกแล้วก็ญาติพี่น้องที่นี้เขาฝากไปอีกนะครับเยอะแยะนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับโอ้จะเอาไปหมดหรือเปล่านะครับผมว่านี่ดูเสื้อมีไม่ใหม่นะครับดูข้างในนี่ไม่ใหม่เลย เอฟ ซี ตัวนี้ตัวนี้คือเจียวเลยนะครับผมตอนแรกกะว่าจะแยกนะครับจะแยกเอ่อเป็นเอ่อของเด็กของผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นแยกเป็นของผู้ชายผู้หญิงก็เดี๋ยวค่อยพิจารณากันหรือว่าจะเอาไปแบบนี้เลยนะครับผมต้องดูก่อนครับผม เอฟ ซี ผมรู้สึกว่ามันกระชั้นชิดเหลือเกินครับตอนนี้นะครับผมนี่ครับวันนี้เขาจะไปรับคุณแม่จากสปป.ลาวออกมารับประทานอาหารที่บ้านแอนไนนะครับผมโอ้เย่ตาเจ้าเลย
แกงไก่
ใกล้เหรอใกล้ๆต้อนรับ
ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เออมีมีไม่หายมีมีมี
แกงผักหวานใส่ไก่
เออ
ทอดปลา
โอเค
เท่านี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวผมดูไปผมมีมันแล้วก็สุกหรือเปล่าเอ๊ะพาเอ็กเนี่ยป้าใจพารอคุณแม่เนี่ย
พวกเจ้าจะไม่ไปเก็บไอ้นั่นบอ
เออเนาะ
เมื่อคืนนี้บอกว่า
เออโอเคไปไปไป
ดอกแค
เออลืมเฮ้ยไปไปเลยออกมา
ไปเลยเดี๋ยว
คุณแม่เขากิน
นู่นนี่นั่นอีกหลายอย่าง
เออนั่นแหละโอ้เจ๊ไปถึงเจ๊ไปถึงตลาดแล้วบอกเมื่อกี้นี่
ค่อยไปตลาด
ตายแล้วผมเพิ่งตื่น เอฟ ซี ถ้าไอ้กี้ไม่ปลุกผมยังไม่ตื่นเลยนี่วันนี้อีนุ่มไปแล้วลืมเลย
ตลาดแล้ว
ฮะลืมเลยลืมเลย
ไปตลาดเมื่อกี้
นี่ไงนี่คือว่าทำข้าวเตรียมต้อนรับอ่าคุณแม่จากสปป.ลาว เอฟ ซี
แต่มาดูว่าแดมันจะเขามีอะไรให้ช่วยไหมเขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรเรื่องอาหารเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อืม เออไป
เราก็ไปทำงานเราโน่น
ไป มันสายเดี๋ยวคอยกินก่อนครับ
โอ้ยกินกับ
มาเก็บเราแค่นายพี่พอดีนัดกับ เอ่อทาง คุณแม่สปป.ลาวว่าจะเก็บดอกเคนาลวกพารับประทานเพราะทางบ้านเขาไม่มีครับไม่มีครับผม เก็บให้เขากินก่อนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมมาดูข้าวของที่จะไปสปป.ลาวนะ เอฟ ซี ครับรอครับรอสวัสดีครับ